สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการล้างน้ำแข็งในช่องฟิตตู้เย็นนะครับที่เกาะแน่นแบบนี้นะครับ ก็วิธีนี้นะครับจะเป็นการล้างง่ายๆนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับ ตัวนี้ตู้เย็นของผมก็เป็นตู้เย็นเก่านะครับไม่มีระบบที่ล้างน้ำแข็งในตัวนะครับเราต้องล้างทำความสะอาดน้ำแข็งนะครับ ตู้เย็นผมนะครับจะทำล้อเลื่อนได้นะครับ สำหรับเคลื่อนย้ายออกมาล้างด้านนอกได้นะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเลื่อนไม่ได้นะครับสามารถนำกระมังนะครับมาลองด้านล่างตัวนี้นะครับแล้วก็ทำการล้างด้วยวิธีนี้ได้เลยนะครับมาครับผมมีวิธีการทำอย่างไรมารับชมพร้อมกันเลยครับ
Audio Jungle.
นี่นะครับผมก็จะใช้น้ำจากสายยางนะครับฉีดเข้าไปเลยครับ เราต้องถอดปลั๊กก่อนนะครับเราถึงจะทำการฉีดได้นะครับตัวนี้ครับเพราะว่าน้ำจะเยอะมาก นี่ครับฉีดเจาะเข้าไปเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ละลายง่ายๆ ภายในไม่ถึงห้านาทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็เป็นไอเดียการล้างตู้เย็นง่ายๆนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ